烟花也怕盛开。
ที่จริงฉันก็ไม่ได้มุ่งมั่นอะไรแล้วค่ะ ก็แค่เร็วๆนี้ฉันเพิ่งสารภาพรักไป แต่เหมือนเขารังเกียจที่ฉันคะแนนไม่ดี ฉันก็เลยอยากสอบเข้าที่เดียวกับเขา ไม่แน่เขาอาจจะชอบฉันก็ได้
งานเลี้ยงกลางคืนบนอวกาศว่ายังไง ฉันต้องตอบเขาแล้วนะ
ไปสิ ทำไมจะไม่ไปล่ะ นี่ถือว่าให้เกียรติฉันนี่นะ
ได้ งั้นฉันตอบเขาไปเลยนะ ฉันรู้สึกว่าเรื่องนี้ดีมากเลย เป็นภาพลักษณ์ที่ดูดีเลยล่ะ อีกอย่างไม่แน่อาจจะได้เจออาจารย์อุ๋ยก็ได้ อาจารย์อุ๋ยเก่งขนาดนั้น อาจจะเป็นแขกรับเชิญก็ได้นะ
อืม ก็ไม่แน่หรอก
เอ๊ะ นี่งั้นฉลองแมตช์บันเทิงคราวก่อนอาจารย์อุ๋ยก็ไม่มา ไว้เธอมีเวลาชวนอาจารย์อุ๋ยไปเลี้ยงข้าวด้วยนะ
ค่อยว่ากันเถอะ
อ่ะ
กระเป๋า
นี่ good night อย่านอนดึกนะ
อ๋อ
Good night Good night
时光回眸，又跟往事邂逅，落笔心头，是欠你的问候，试着拼凑我想念的缘由，是某个记忆里你的眼眸。人海路口，你孤单了多久？星空宇宙，我习惯了漂流。两个世界在交汇的入口，我可不可以紧握你的手？今天能否约定，一字一句说给你听，想回答的回答的问题，是茫茫人海转身回到熟悉的场景，是我在为你而充实的光阴。今天能否感应这满天星辰都证明？
คณิตศาสตร์
ปีทูนายสอนเลขฉันนะฉันเลี้ยงไก่กรอบนาย
อีถูจ้ะ
แม่ครับ
กินผลไม้หน่อย เอ๊ะ นี่มันหนังสือตอนม.ปลายนี่ทำไมหยิบเล่มนี้ออกมาดูล่ะ
ไม่มีอะไรครับ ทำไมหนังสือม.ปลายยังอยู่ล่ะครับ
อ๋อก็คงลืมทิ้งไว้ตอนเก็บบ้านนะสิ เยอะขนาดนี้เชียว
แม่ครับ คอมพิวเตอร์เครื่องแรกผมล่ะครับ
แม่คิดว่าลูกคงไม่ใช้แล้วก็เลยเอาไปเก็บในห้องเก็บของข้างล่าง
กระต่ายหยกตำยา
รับเร็วขนาดนี้เชียว ฉันจะพูดอะไรดีเนี่ย สวัสดีค่ะ
มือเด็ดดวงดาว
สวัสดีครับ
ฉันเห็นชื่อคิวคิวของคุณในกระทู้อวกาศก็เลยแอดมาน่ะ
ยานอวกาศฉางเอ๋อหนึ่งเหรอครับ
เห็นที่พวกคุณคุยกันน่าสนใจมากคุณคิดว่าพวกเราจะไปเหยียบดวงจันทร์ได้จริงๆเหรอคะ
เป็นแค่เรื่องของเวลากับความตั้งใจ
วันหลังถ้ามีคำถามฉันขอถามคุณได้ไหมคะที่จริงฉันเป็นพวกหน้าใหม่เพิ่งจะเริ่มสนใจเอง โอ้ยร้อน
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ มีคำถามหนึ่งยานสำรวจต้องใช้ความเร็วเท่าไหร่ถึงจะพ้นจากแรงดึงดูดของโลกคะ
คำถามนี้คุณ search หาเอาเองได้
อ๋อ ได้ค่ะ จบกัน เขาจะต้องรู้แน่ๆว่าฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลย อ๋อ ฉันเจอแล้วค่ะ แต่เหมือนว่าถ้าไปดวงจันทร์จะไม่เหมือนกันเท่าไหร่เพราะว่าดวงจันทร์เป็นดาวบริวารของโลกฮัลโหลฮัลโหลครั้งก่อนที่บอกว่าถ้ามีคำถามให้ถามคุณยังถามได้อยู่ไหมคะฉันเห็นที่พวกคุณคุยกันในกระทู้เรื่องเทคโนโลยีอวกาศของอเมริกากับจีนยังต่างกันพวกเรากับพวกเขายังห่างกันขนาดนั้นเชียวเหรอไม่ตอบอีกแล้ว อยู่ไหมเอ่ยอยู่ไหมลบฉันทิ้งแล้วเหรอ เมื่อไหร่ถึงจะเริ่มคุยกับฉันก่อนบ้างเนี่ย มีพี่ๆในห้องพอจะช่วยได้ไหมคะโจทย์ฟิสิกส์ข้อนี้ทำยังไงคะ ว้าแบบนี้เองเหรอคะขอบคุณพี่อวีโถนะคะเก่งจังเลยค่ะ พี่อวีโถคะ ที่พี่แก้โจทย์ให้เมื่อวานคุณครูบอกว่าผิดค่ะ หลังจากนี้ฉันมาเล่นไม่ได้แล้วนะคะ
ทำไมล่ะพ่อแม่ห้ามเหรอ
ไม่ใช่ค่ะฉันจะตั้งใจอ่านหนังสือไว้ฉันสอบเข้ามหาลัยที่อยากเข้าได้เมื่อไหร่ค่อยมาคุยเล่นใหม่นะคะ
นี่เธออยากเข้ามหาลัยที่ไหนเหรอ
ชิงหัว
โอ้โหเจ๋งนะเนี่ย คนเราอย่ามองกันแค่ภายนอกน้องสาวมีความมุ่งมั่นนะเนี่ย
ที่จริงฉันก็ไม่ได้มุ่งมั่นอะไรหรอกค่ะก็แค่เร็วๆนี้ฉันเพิ่งสารภาพรักไปแต่เหมือนเขารังเกียจที่ฉันคะแนนไม่ดีฉันก็เลยอยากสอบเข้าที่เดียวกับเขาไม่แน่เขาอาจจะชอบฉันก็ได้
ผู้ชายไม่สนเรื่องพวกนี้หรอกเด็ดดาวเธอสวยไม่พอหรือเปล่า
ฉันสวยมาก
ถ่อมตัวหน่อย
อ๋อ ถึงยังไงที่ฉันลองคิดดูก็มีแต่คะแนนฉันที่ดีไม่พอเท่านั้นแหละ ก็เลยตั้งใจว่าจะขยันสักหน่อยที่จริงคะแนนของฉันก็ติดท็อป200ของเมืองนะ แต่ว่าเขาต่างหากที่ได้ที่หนึ่งของเมืองตลอดเลย
เจ๋ง
ห่างกันเยอะเลยนะเนี่ย
ฉันคิดว่าจะลองขยันดูสักตั้ง ถ้าฉันสอบเข้าชิงหัวได้ ฉันก็จะเป็นนักแสดงที่เรียนเก่งที่สุดในวงการบันเทิงคนหนึ่ง
ถ้าแฟนคลับเธอรู้ว่า เธอคิดจะสอบเข้าชิงหัวเพื่อพวกเขา ก็จะต้องดีใจมากแน่ๆ
ไม่ใช่เพื่อพวกเขาหรอก ที่นายสอบเข้าสายการเงินฉันยังประหลาดใจมากเลย จำได้ว่าความฝันของนายคือทะเลดาวนี่
เพราะฉันไม่สนใจทะเลดาวแล้ว
เมื่อก่อนนายเคยบอกว่านายจะเปลี่ยนอาชีพทำไมล่ะ หรือว่าเป็นเพราะครอบครัว แต่ฉันจำได้ว่าลุงของนายก็ทำเกี่ยวกับอวกาศทำไมพ่อแม่นายถึงไม่เห็นด้วยล่ะ เพราะทั้งวิชาคณิตฟิสิกส์นายคะแนนเต็มตลอดตอนนั้นฉันคิดอยู่ว่าเพื่อนคนนี้ในอนาคตคงเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งมากเลย ฉันคงรู้สึกภูมิใจไปด้วย ฉันแค่อยากพูดแทนนาย ฉันเป็นคนที่อยากให้นายเป็นวิศวกรอวกาศต่อไปมากกว่าใครๆ
เพราะอะไร
奔赴未来。
ฉันจะไม่ถามนายอีกว่าเพราะอะไร